เห็นคลิปนี้แล้วอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะ เพราะว่าวันนี้ MDO สวยสั่งได้ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ แบรนด์ไทยที่ตั้งใจสร้างความสวยความสะอาดและโอกาสให้กับคนไทยทุกคน ตอนนี้กำลังออกเดินทางบุกทั่วประเทศไทยเลยนะคะ อยากให้ทุกคนเตรียมตัวที่จะได้เจอกับ MDO สวยสั่งได้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้มาแค่ขายของ เรามาพร้อมภารกิจที่สำคัญคือส่งต่อสินค้าคุณภาพดี ราคาประหยัดจากโรงงานโดยตรง ให้ถึงมือคุณลูกค้าได้เข้าถึงสินค้าดีราคาถูกกันนะคะ เพราะที่บูธ MDO สวยสั่งได้คุณจะได้พบสินค้าแบบครบวงจร ทั้งเครื่องสำอางของใช้ภายในบ้านสกินแคร์คือครบจบทุกอย่างในที่เดียวเลยนะคะ รวมสินค้ามากมายให้ถึงมือคุณเลยนะคะ และนอกจากนี้นะคะยังมีกิจกรรมสนุกๆโปรโมชั่นเพียบเลยนะคะ ซื้อครบมีลดแลกแจกแถมเยอะแยะมากมายเลยนะคะ และที่พิเศษไปกว่านั้นคือ MDO สวยสั่งได้ยังเปิดโอกาสให้ทุกคนสามารถสร้างรายได้สร้างอาชีพ แค่มีมือถือเครื่องเดียวคุณก็สามารถสั่งของติดตะกร้าไลฟ์สดขายสินค้า ทุกออเดอร์คือยอดขายรายได้จริง 100% กลับมาหาคุณแน่นอนเลยค่ะ เพราะ MDO สวยสั่งได้เชื่อว่าโอกาสที่ดีไม่ใช่เรื่องไกลตัว และความสำเร็จไม่ได้เกิดจากโชคลาภแต่เกิดจากเราคว้าโอกาสนั้นมาและลงมือทำทันทีค่ะ เตรียมพบกับบูธ MDO สวยสั่งได้ที่จะบุกงานใหญ่ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานธงฟ้า งานมหกรรมสินค้า หรืองานตลาดนัดทั่วไทย เพราะความสวยสั่งได้จะเกิดขึ้นได้ทุกที่ สร้างรายได้สร้างอาชีพ แล้วพบกันนะคะกับ MDO สวยสั่งได้ค่ะ